ARTLOTSO
ตอนนี้พวกเยอะขึ้น มีมิสการสุเทพอยู่เลยไอ้ก็อตเลดไอ้ก็อตเลด มันโดนเลดแล้วอะไรเพศอะไรเอาเอาไปไล่กินอยู่แล้ว
เสี่ยพีทเสี่ยกำมะลอ
เดี๋ยวเตรียมเป็นไรทีไม่ต้องเชี่ยนั่นแม่งมาอีกอย่าไปอย่าอะไร เอาปืนพกไปเอากูเปล่ามึงเอากูมึงเล่นเก่งเอากูเปล่าใครเดินวะกูกำลังฟ้องอยู่
ไอ้สโต๊กเกอร์พี
มายิงกูพองตายก็มึงออกเกมนะเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์มึงไปเอาของใครมาอีกเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้แต่จะโดน
ปวด ปักกินปากระเบิด
<laughs> แกงมินเนียนจะทูแล้วจะไทยแลนด์จะทูแล้วจะไทยแลนด์
ทิศ
สองร้อยสิบสองร้อยสิบพอมาถึงไอ้กูเป็นแบบนี้นี่นี่นี่
ออกกาศชิปมัง ขอแบบยิงแม่นๆประหยัดกระสุน
ยิ่งพอพอพอ
อย่าถือปืนนะอย่าเพิ่งถือปืนกันนะ
บอสไม่เจ็บเลย
ก็มันยิงไม่โดนกูปาระเบิดไปแล้ว บอส ARTLOTSO ช่องระยำ และนี่คือ ภาคปิดเซิร์ฟล่าเจ้าบ้ามิสกัน เชี่ยโดนแลบไก่เออเปลี่ยนเป้าเลยไอ้แลบไก่ก็ตามแลบไก่ไหม
ผมตายอยู่ไกลๆ เฮ้ยเรือบ้านนั้นวะ
อยู่ใกล้เราอ่ะ
ผมตามอยู่ผมตามอยู่ไม่ห่วงไม่ห่วง
หรือจะเอาบ้านนี้เป็นบ้านทดลอง อาร์ พี จี ด้วยว่าก็
เออ
ดูรูปสองบ้านเลย
ลอง ซี โฟร์ ดีกว่า
แต่พี่ไม่รู้มีประตูกี่บานไงครับ ซีโฟ
ควยหน้าหยีโคควยหน้า
พี่โดนมากิน
เนี่ย
โดนแลบไก่เอาหินเคาะเลย
เอาผมหน่อย จะกิน
อ้ายเจอแล้วแลบไก่ <laughs> อ้าเจอแล้วกัด ทำซีโฟกันเลยดีกว่า กัดเอาแร่มาเผาเลย บัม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 
ถึงเวลาแล้วเสีย
แลบไก่
อยู่ดีไม่ว่าดี
ไอ้เหี้ยมึงพี่ไปเคาะบ้านมันกอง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 อยู่นั่นแหละแม่งเปิดออกมายิงวี่
หรือว่าการตามของผมมีประโยชน์อะไร
ใช่การตามมึงมีประโยชน์ เราถึงได้เจอไอ้แรปไก่นะ ถึงไรศาสตร์โดนแน่ไอ้แรปไก่ กินระวังโดน counter raid ด้วยนะ
คือ
ก็คือเรา raid อยู่แล้วมันจะมีคนอื่นมาสวนเราก็คือมันจะฆ่าทั้งเราแล้วก็เอาของเราของที่เรา raid
แล้วมันหาเจอบอสดูเซิร์ฟดิมีกี่คน
อย่างเราระวังมันหน่อยเพราะขนาดไอ้กัสมันยังไปนั่งซุ่มแบบโอ้โหเสือซุ่มอ่ะ
มีสี่คนนะในเซิร์ฟอะ ไม่รวมเรา
ใช่ ไอ้เฮียแรปมีแรปไหมไม่มี ไอ้แรปกล้ามากเลยนะมึง กิน
ว่า
น่าจะมีคนระวังด้วย
ที่ไหน
บ้านในแรปอะ
ใช่
เมื่อกี้มีไฟอยู่ในบ้าน
ระดับ ไหนอะ
เอาไงจะระเบิดประตูหรือว่าไอ้นี่ไปเลย
บ้านมัน เนี่ย
เอาไงกินจะไปทางประตูหรือไปทางนี่เลย
เอาไงแล้วแต่บอสเลย
อ่ะขอประตูก่อนลูกนะ
เปิดลงล่างมันก็จะไม่ระเบิดนะบอส ใครกินอาหาร
พี่ กินถอยนะลบสี่โฟแรงนะ เช็คเช็ค
เฮ้ยมันนอนอยู่วะ อยู่วะมัน
มีปะ
มัน
พี่จะไกลกันแล้วแบบ
โอ้ของยังกากอะบอส
มาแล้ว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 
การ์ดรีบมาเลย
บอสของยังกากอะบอส
เอ้ากูโดนที่อะไรน่ะ
โดนในโดนพี่บอสเนี่ยแหละ
โดนโดนพี่พี่จะเอาบันได แต่ไม่เป็นไรของมึงพี่ใส่กล่องมึงไว้ละ
โอ้บอสของยังกากอะบอส
ไม่เป็นไรวะ มาสั่งสอนเฉย
บอสพอได้อยู่แหละ
เฮียอะไรกล่องหนึ่งเอาไงไว้สัตว์มันเก็บไว้ข้างในเลย
มีมีแร่อยู่
โอ้ยโอ้ยกระสุนมีกระสุนอยู่
มีแร่อยู่เนี่ย ในในกระสุน
พี่หยิบมาละมีเครื่องมีเครื่องจีหินด้วย
บอสเปิดเปิด เปิดเปิดเปิดกล่องไงอ่ะ
ก็เปิดได้เลย
ถ้าผมรู้ว่าเปิดให้ได้กล่องในอ่ะบอสเปิดยังไง
เอาพี่ล้วงเข้าไป
ที่มองไม่เห็นแล้วมืดตึ๊บเลยสัตว์
จริง
นี่วะเนี่ย
ไอ้นั่นมันอยู่ไหนอะโทเทมบ้านอะเอ้ยมีเลื่อยด้วยไอ้สัตว์แล็บไก่
อยู่ข้างในบอส
ออกเกมอะไรอ่ะแล้ว
เป็นไง
บอสอยู่ข้างในบอสอยู่ข้างใน เนี่ยบอสต้องระเบิดไปอีกลูกหนึ่ง
มีอีกลูกใช่ไหม
มันบอสต้องระเบิดเข้าไปหรือลูก
หมายถึงระเบิดแหละ
เปิดประตู
มีประตูอีกเหรอ
ก็โทเทมอยู่ในประตู
อ๋อ เคลียร์แล้ว
แขนจัด แขนฝังใจเลยเนี่ย
ไม่เผาเหล็กอยู่วะ
อุ้ยไม้เป็นเบือเลย คุณเว้ยบ้านกูยิงจนจนไม้อยู่ จะเล่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่แถวบ้านปะ
ฮะ
อยู่ แต่บ้านอะไร
บ้านเรา
เออพี่ไม่ได้อยู่
ไม่มี
เฮ้ยได้ยินเสียงคน
กินถอยกันกินถอยกัน
ทำอะไรบ้าน
ออกจากบ้านกันเลยถ้าแนะนำให้ออกจากบ้านกันเลย
บอส
ฮะ
มันต้องแปะระเบิดก่อนบอสถึงจะออกเลย
มันก็พี่จะแปะแหละ ไอ้แป๊บกล่องเฮียนี่เหมือนล็อกเลย
ล็อกได้ไงมันเป็นตัวครับไม่ใช่
เอาละ
ไม่ไม่มี
ได้ยินเสียงคน
กินถอยนะไอ้เฮียจะหนีเราทำไหมเนี่ย
ของ ไม่ทันหรอกบอส
ทางออกอยู่ไหน
ทางออกอยู่นี่
ทันทัน
บอสปีนแปะแล้วปีน
แล้วพันปีไม่เคยมีใครมาเลย
แม่งมาเฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปไล่ล่าแม่งต่อ
โอ้ซีโฟติดใจจัดเลยเฮ้ยมีตัวตัวชื่ออะไรเดี๋ยวพี่จัดการ
บอสใจเย็นดิบอส ชื่อบัส นี่ไง อุ้ยไอ้เหี้ยฝาสองร้อยกว่าอัน
โอ้ยเอาไปเลยครับจะได้ทำกระสุน อาร์พีจี
อุ้ยไม้ไม้บานเลยไม้บานเลย
สโนสโนบอลพาราดอกยืนมองท้องฟ้าไม่เป็น
เฮ้ย พ่อไงเนี่ย
จะเข้าไงวะ
ปีนดิบอสปีนดิ
เอานั่นนะ What this no
ลองออกไปเช็ค
แล้วโตโตโทเทมมันอยู่ไหนอะ
นี่นี่บอสอยู่นี่ บอสโอ้โหแล้วบอสเอาของออกของแม่งเต็มเลยเนี่ย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง เฮ้ยมันมันไม่ได้ล็อกโทเทมเสร็จกู
ไม่ล็อกไม่ล็อก
เสร็จดิ
บอสก็ล็อกไปดิ
ก็เนี่ยล็อกกันเนี่ยอืม
เรียบร้อย
เดี๋ยวทุบเตียงแล้ว
แล้วผมเปิดโดเทมไม่ได้บอส
อ๋อโทษโทษโทษ เอาปลดล็อกอะปลดล็อกอะปลดล็อกอะ
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะผมเป๋าเต็มแล้ว
เปิดได้ยังเปิดได้ยังปลดล็อกอะ
เป๋าเต็ม ไม่มีมีแน่ด้วย
เอาเติมงั้นกูล็อกต่อนะ
เอาอะไรดิ เออบอสเอาเลยเป๋าผมเต็ม
มันหายไปไหนวะ
ไอ้แก๊สเขาโดนซุ่มมันไอ้เหี้ย
อืม
บอสไม่เอาของออกจากเนี่ย
อืมก็เดี๋ยวออกเดี๋ยวพี่จะทุบเตียงมันถอยไปนะ
งั้นบอสไปเลยเดี๋ยวผมไปกลับบ้านแล้วกันนะ
เฮ้ย
กินกลับบ้านก่อน
ไอ้เหี้ยมีมีไอ้ศพมีศพคอลัมน์มาตายอยู่ตรงนี้เนี่ย
เช็คบ้านใหม่อ่ะ
เอ๊ะมันมาเช็คบ้านเดี๋ยว
บอสมีอีกหลังเอาอะ
แถวๆเนี้ยนะ
หลังเล็กอะ
ระเบิดเลยลูกเดียวแล้วเลย เก็บก่อน
เออกันหลังเล็กอะ
เอ้ยแต่แต่ดีนะตอนตอนที่มันมาเช็คอะกูไม่ได้เดินกูย่อไว้
มันหลังนี้เด้งวัด ตู้ไม้ป่ะวะ
เอ็มซี ไอ เอ็ม ซี คอลัมน์ไอสัตว์มึงเจอไอไอไอเหี้ยเนี่ยผมแค้นไอ้บอสไอ เอ็ม ซี
อ่า
มันมันแบบยังไงวะมันผมมันผมไม่ได้โดนมันฆ่านะเว้ยแต่ว่ามันทำตัวหน้าเหมือนไส้
วัดหลังเดียววัด
ในทางเซิร์ฟไม่มีมันมีมันไหนพูดอยู่คนเดียว
หลังเล็กอะ ไม่รู้มีของไหมอะ
ไอ้กูคาประตูเลยครับล็อกด้วย
เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาล
เฮ้ยเดี๋ยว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  สัตว์
อะไร
มันเป็นประตูสองบานนี่หว่า
กูแฮปลีดเดอร์เลเตอร์คืออะไรเลเตอร์หนัง
ตัวค้ามันอยู่ไหนอะบ้านเนี่ยน่ะ
เขาอยู่ข้างบนไง มันจะถามมึงหรือเปล่าว่าใครคือ leader อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาข่าวทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยมันปฏิสัมพันธ์ดีใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ดีเดี๋ยวมึงก็ไม่รอดไอ้เหี้ย เฮ้ยบอสมันมีล็อกเว้ย
เอ้ยรถรถรถระเบิดอ่ะอยากไปมากเลยอ่ะ
เพิ่งระเบิดแล้วน่ะ
เออ ถ้าเกิดเรารวมตี้อ่ะเราไปอ่ะ เราอาจจะไหวนะเว้ยหมายถึงว่ารวมตี้เราไปปักขโมยอะ
อาจจะ
บอสปืนบอสอยู่เนี่ย
เพื่ออะไร
ไอ้
ปิดไปนะ
ตอนไหนเม็ดเดียว เอาล็อกล็อกล็อก
แล้วพี่ไม่รู้พี่ทิ้งเลย
อะไรล็อกบ้านมันดีวะบอส
เนี่ยพี่กำลังจะจัดการบ้านนะ
กูล็อกกล่องหินแม่งเลยแล้วล่ะ
สั่งสอนเว้ยสั่งสอน
ทำอะไรไม่ได้
เล่นกับใครมึงไม่เล่น
กูล็อกกล่องหินมึงทำ ทำอะไรไม่ได้หรอกกูล็อกกล่องหินมึงอ่ะ
เล่นสาว
เอาแล้วของออกแม่งอยู่หมดนะ
ก็เดี๋ยวค่อยมาเอาเรื่อยๆ เออออกให้บ้านพังเลย